น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยมหัศจรรย์ที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ระดับโลกพี่น้องครับ
แม่น
ป๊าดเกิดอีหยังขึ้น
จังไดคือว่า ระดับโลกบ่าวโจ้
ก่อนสิเว้าเรื่องนี้เฮามาเว้าเรื่องนี้ก่อน
เออ เออ
ได้ข่าวว่า เพลงใหม่เอิ้นฮักนางเอกน้อย สิปล่อยออกมาในช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลิน
สาวน้อยเพลิน
อินดี้เรคคอร์ด
อ่า
แม่นบ่
แม่น
ในวันที่ 18 พฤศจิกายนใกล้ๆแล้วเด้
อืม ใกล้แต่ว่าก็เหลืออีก10มื้อคุณ
อีก10กว่ามื้อตอนนี้
แต่ว่าการค้นหาเพลงนี้
อือฮึ
ป๊าด
เพลงยังไม่ปล่อยนะ
เออขนาดเพลงยังบ่ปล่อยเด้นี่
มียอดค้นหามากกว่า
อืม
15 ล้านครั้งใน TikTok
ใช่
ป๊าดอันนี้ก็คือเป็นปรากฏการณ์อีกหนึ่งอย่างเหรอเด้
ปรากฏการณ์อีกหนึ่งอย่าง
ปรากฏการณ์อีกหนึ่งอย่างที่อุ๋งอิ๋งเฮ็ดไว้เพลงยังบ่ปล่อยเลยมีแค่ชื่อเพลงออกมา
อืม แมน
มีแค่ตัวอย่างน้ำจิ้มแค่แบบว่าท่อนเดียว
ใช่ ท่อนเดียวเออ
ก็มีคนค้นหาหลายคักคันแม่นปล่อยออกมาสิปานใดหนึ่งในมาแรงก็คือแบบว่าบ่ไกลเกินฝันแน่นอน
อ่า แมน
เพลงนี่แหละสิกลับมากู้ เขาเอิ้นว่าอหย่างนะ ประวัติศาสตร์หนึ่งในมาแรงของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงกลับมาได้สำเร็จถ้าเบิ่งเด้อ
แมน
เมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ไสเสากูกเพิ่นแสดงอยู่เดี๋ยวขออนุญาตเด้อครับเด้อเพิ่นออกมาส่งงานอยู่เมื่อคืนนี้
เดี๋ยวรอ อืม
นี่ครับ
อยู่ในเพจ
อยู่ใน Facebook อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับน้องก็บอกว่าส่งงานวันนี้ค่ะขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทางชัยภูมิอ๋อเมื่อคืนชัย้ภูมิ
เฟซบุ๊กหญิง โอ
ทุกคนเด้อจ้าที่ฮักแพงอีหลามาให้กำลังใจลาอยู่หน้าเวทีมือนี้
อืม
ลาขอให้พ่อพ่อแม่แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าฮักพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อ
น่ารักเนาะส่งงานคู่มือ
น่ารักอีหลีส่งงานอุ้ย
ส่งงาน FC คู่มือ
มาลัยมาลัยเต็ม
ได้ตุ๊กตาอีกแล
ใช่ไห้มอุ้ยมีตุ๊กตา
วเออมีตุ๊กตาอีก
เป็นตุ๊กตาเขาเอิ้นว่าหยังจระเข้บ่
อ่ะจระเข้เขียว
บ้านเขาเอิ้นหยัง เหมือนไดโนเสาร์บ่ไดโนเสาร์พี่น้อง
อุ้ยไดโนเสาร์เอ อน่ารักอีหลี
น่ารัก
แล้วช่วงนี้แบบ อุ้ยปังอีหลีเนาะ
สวยเนาะ
เออ
สวยวันสวยคืนเนาะ
สวยวันสวยคืนเป็นสาวขึ้นไง
คันสิ คันสิเว้าฮอดสวยวันสวยคืนสาวกุกได้เห็นลุค
นี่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 ฉันเห็น
สาวกุกได้เห็นลุคที่น้องไปออกรายการบ่
เห็นเห็นเห็นลูกนี่น่ารักแมน
โหนกระแส ดาราท่านหนึ่ง เหมือนสาวเกาหลีแหม
ดาราเออเออ
คืออีหลี
เกาหลีคือจีนเด็กน้อยจีนนี่สิแม่สาวจีนนะเนี่ยนะอันนี้มุมนี้สาวจีนใช่แอบหวานมากอุ๋งอิงหุ่น
เออ เนาะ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  อืม แม่พูดแหม
เออ
พี่น้องอนาคตเป็นพรีเซนเตอร์แน่นอน
เออ
เป็นดาราแน่นอนฉันว่านะเพราะ
เป็นดารา พรีเซนเตอร์นี่ก็จะเป็นแล้วอืม
น้องมีพัฒนาการความสวยขึ้นทุกมื้อ
อืม
อีหลี ปกติอะน้องเป็นคนน่ารักอยู่แล้วถ้าบ่แต่งหน้าแต่พอแต่งหน้าแล้วสวยดุจนางพญา
แม่น
เออ
เก่งเนาะเออเก่งเก่งในทุกๆด้านแล้วเรามาฟังเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยนี่แหม่
สุดยอด น้องก็เก่ง อ่ะลองเปิดจักท่อนเบิ่งได้บ่
เออ เนี่ยอยากเปิดให้พี่น้องฟังแหม
อืม
นี่ อยู่บนเวทีสาวหน่อยขออนุญาตเด้อค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันนี้ ใน TikTok เสียงสดเลยพี่น้องอุ้ยเสียงดีแห้งเบาจุ
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่าน
อุ้ยขนลุก
อืม
รินสองพวงแก้ม ส
อืม
เสียงสด
าดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่
วาด
อยู่ใส่เด้นอ
ของแท้พี่น้อง
คือบ่มาพ้อกันหน้าเวทีน้องท่าแห่งใจ
เพลงนี้เสียง
อยากเห็นหน้าพี่ฮอดบุญปีนี้
ใหญ่ขึ้น
อายไปอยู่ไส
อืม
แสดงว่าเริ่มมีความรักแล้ว
อู้
ขนลุก
ปรบ
สู่
ตบมื
มือปรบ
สายตา
อ
มือ
จนแขนขาลาลอยหอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะ
โอ้ ย เสียงสดได้นี่
บ่เคย
อืม
จำไว้
จำไว้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> มันเอาท่อนเดียวแมน
น้องรอให้ฟังแค่นี้ อุบไว้ก่อนไว้ปล่อยเทื่อเดียวแต่ฟังแค่นี้ขนลุกแล้วเด้พี่น้องเพลงนี้แต่งโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นักแต่งเพลงที่กำลังเป็นกระแสที่สุดในช่วงนี้เลย
โอ้ my god แมน อื ม แมน
ได้มาแต่งให้อุ๋งอิงและอุ๋งอิงเป็นคนขับร้องเชื่อว่าเพลงนี้จะต้องแบบว่าติดหนึ่งในมาแรงและยอดวิวทะยานขึ้นต่อเนื่องแน่นอนเอามารอฟังพร้อมกันเลยครับ
เราฟังพร้อมกันวันที่18
วันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับที่ช่อง
แมน
สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับเป็นช่องใหม่ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอา
อ่า
มาขอเว้าถึงที่เฮาเกินไปเมื่อต้นคลิปนะครับบอกว่าน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการเมืองวงการหมอลำ
สามปรากฏการณ์ แมน
สร้างปรากฏการณ์ระดับประเทศระดับโลกก็ว่าได้เพราะว่า
แมน
ชื่อของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยแฮชแท็กเนี่ยมียอดการค้นหาหรือว่ามีคนค้นหามีคนเข้าไปเบิงใน TikTok เนี่ยมากกว่า
อืม แมน
1,300 ล้านครั้งพี่น้องฟังบ่ผิดนะครับ
แมน
1,300 ล้านครั้ง
อ้า
คนไทยทั่วประเทศ70ล้านคน
เออ
บ่ทันฮอด 100 ล้าน
ยังบ่หลายปานนี้เออ
เอาถ้าเป็นคนไทยอีหลีจะเบิ่งจักเทื่อเขาสิฮอด 1,300 ล้านสาวกุกว่าแสดงว่าคนอยู่ต่างประเทศก็ค้นหาด้วยอย่างประเทศเพื่อนบ้านอยู่ในละแวกเราสิเขาเป็นแฟนกับอุ๋งอิงกับหลายเด้
อืม มีใช่ ใช่ ใช่ แมน แล้วคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนี่ FC หนอกบักหลายเด้อ
นี่นะครับผมนี่ก็คือเป็นยอดการค้นหานะครับเป็นแฮชแท็กอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับมียอดการค้นหามากกว่า
เออ อืม
1.3M เนี่ย1.3B นะครับ B ก็ย่อมาจาก
1.3 B
billion เนาะที่แปลว่าพันล้านนะครับเป็น 1.3 พันล้านครั้ง
billion พันล้านแมน ใช่โอ
ป๊าดพี่น้อ้งครับ
สร้างปรากฏการณ์อีหลีเด้อ
ไม่ถึงปีคือเฮ็ดได้ปะนี่เก่งปะนี่
เออ แมนเก่งคัก
บ่มีอีหยังที่อุ๋งอิงเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง
อืม
เมื่อวานนี้ผมก็ได้บอกแล้วว่าข่าวดีของน้องอุ๋งอิงสาวกุ๊กบ่ทันได้ฮู้
ว่า
สิมาเว้าสู่ฟัง
บอกสู่ฟังแหน่สู่พี่น้องฟังนำ
ข่าวดีนะครับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงที่เฮาขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิงนะครับก็คือ หน้า Facebook ส่วนตัวของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มียอดติดตาม 200,000 คนติดตามแล้วบ่ฮอดปีเธอ
อ่าอันนี้ก็คือส่วนตัวเลยเนาะของน้องเองโอ้โหแฟนคลับคนหลายอีหลี
ส่วนตัวเลย แม่นฐานแฟนคลับหลาย
เออฐานแฟนคลับหลายแฮง
อันนี้ยังบ่รวมกับว่าช่องใหญ่ๆของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มันเพิ่มขึ้นตั้งหลายเด้สาวกูและคนอยู่ใกล้ชิดน้องอย่างพ่อแม่น้องก็มีคนติดตามเกือบแสน
เออ เออ แล้วก็มี
ในช่อง YouTube ก็แสนกว่า
แมน
แล้วคู่หมอนอิงที่ติดตามน้องที่เป็นคนดูแลน้อง
อืม อืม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 
คนติดตามกับ 120,000เสียครับ โอ้โห
อ่า เออ ใน TikTok น้องก็เพิ่งมาเล่นคนติดตามก็เยอะอยู่นะ
300,000กว่าอยู่เด้
เออนั่นแหละ
นี่นี่ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ช่องจริงนี่นี่
ช่องนี้ไหมช่องจริงที่ฉันติดตาม 375,900 เออ
300,000 375,900 คน
โอ้โหนี่ไงคือช่องจริงของน้องเออ
เอาช่วยเพิ่นเบิ่งแหน่
นี่พี่น้องช่องจริงของน้องอุ๋งอิงเด้อนี่ค่ะ
นี่พี่น้องช่องจริงเด้อจ้าเด้อไปติดตามน้องเด้อ
นี่แอดรัตนาพร เห็นไหมคะ
น้องก็สิอัปเดตผลงานอัปเดตคอนเทนต์มาให้เฮาเบิ่งมีแต่ความน่ารักน่ารักข่องน้อง
ใช อะไรเคลื่อนไหวก็อยู่นี่ละค่ะมีความเคลื่อนไหวก็อยู่ตรงนี้แหละ
แม่น ส่วนใหญ่น้องสิโพสต์ TikTok มากกว่าโพสต์ในเฟซอีก
อืม แมนแมนแมนจะเล่น TikTok
โพสต์เฟซส่วนใหญ่โพสต์เฟซสิส่งงานแต่คันเล่น
ส่งงาน
TikTok สิเป็นคอนเทนต์ไง
อืม
มีแต่ความน่ารักพู้นน่ะ
อืม แมน
คนดูก็เยอะนะ หลักล้านหลักล้านหมดเลยนะ
แล้ว บ่าวโจจะได้ยินบ่
ว่า
ที่น้องอุ๋งอิงเคยบอกว่าอีหลาจะพาพ่อดัง อีหลาจะพาพ่อดังเอง
เคยได้ยินล่ะเนาะ
และตอนนี้งานเข้าละออกรายการแบบรัวๆเลยเบิ่งติล่ะป๊าดคนละคนคิงลูกพี่น้อง
กะจั่งซี้ล่ะสาวกูเพิ่นจั่งค่อยว่าแต่กี้สิมีคนให้คำนิยามน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่า
อืม
น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนมีวาจาสิทธิ์ เพราะหยัง เพราะคำพูดของน้องหลายๆคำมันเริ่มปรากฏเห็นเป็นความจริงมาหลายๆอย่าง
เออ แมนแมนแมน
เหมือนอุ๋งอิ๋งสิพาพ่อดังหน้าแบ๊ะๆสิพาพ่อดัง
อืม แมน
อุ๋งอิ๋งสิพาพ่อรวยกะเบิ่งงานของบอสโจกับอุ๋งอิ๋งติล่ะงานแน่นลางมื้อก็สองงานสามงาน
เบิ่งติล่ะ อีหลีอีหลี
บ่รวยสิไปไส และสิพาพ่อดังช่วงนี้เหมือนสาวกุ๊กบอกเดินหน้าถ่ายรายการออกรายการใหญ่ๆระดับประเทศ
แมน อืม แบบรัวๆใช่
ออกรายการในช่องทีวีนะ
ใช่
รัวๆเลยรายการขอคิวแบบแน่นๆเลย
ออกรายการ แมน ขอคิวแน่นๆตัวแต่หนาเวทีแต่งงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นนี่ก็ยังคิวบักหลายหนึ่งเอาเออแน่นปีนี้คงแบบทั้งปีฤดูกาลนี้แล้วก็ปีหน้าอีกคงแบบยาวเออโอ้โห
ครับ แต่ว่าก็ยังสามารถขอคิวได้อยู่เด้เพราะว่าอย่างบอสโจบอกว่าถ้าแม่นมื้อใดนะครับผมที่มีคิวถ่ายรายการตอนกลางวันตอนเช้าบอสโจสิให้น้องอุ๋งอิ๋งพอโชว์เสร็จแล้ว5
เก่งเนาะ อืม
ทุ่มเที่ยงคืนสิให้น้องไปนอนเลยจะไม่ให้น้องออกมาในช่วงลำเรื่อง
อืม อ่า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 ถ้ามีงานอ่า
ถ้าแม่นมีงานเช้าต่อนะ แต่ถ้าไม่มีงานอุ๋งอิ๋งก็จะขอว่าหนูอยู่ฮอดเต้ยลาเด้เบิ่งสปิริตของนางสิ
อืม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 แมนแมน
ดูสปิริตของนางสิ
ใช่
นางอยากอยู่ฮอดเต้ยลาอยากส่งแฟนคลับ
นะ เออ
ขึ้นเวทีก่อนหมู่อยากลงทีหลังหมู่
แมน
คันว่าขึ้นก่อนหมู่แม่นอีหลีเพราะว่าน้อง
แมน
check sound ก่อนหมู่
ใช้ชากรหมู่เลยเออบางเทื่อน่ะพ่อแม่ FC นั่นหน้าเวทีนั่นเพิ่นอายุหลายจั่งซี้แหมน้องอีก็เห็นใจก็คืออยากให้อยากไปถ่ายอยู่หน้าเวทีนำจั่งซี้เขาอยากเห็นช่วง6
แม่นแม่น
โมงสิเห็นบ่ช่วงเราไปน่ะ6 โมงทุ่มหนึ่งนี่เต็มเลยเออตอนที่น้องยังบ่ได้แต่งหน้าเนาะออกมา
เต็ม
check sound เออ
แล้วก็ก่อนตอนเต้ยลาคือกันน้องก็สิอยู่ส่ง FC แฟนคลับ
สุดยอดคัก อืม เอ อน่ารักเนาะ
มื้อนั้นเห็นบ่ เห็นพอล่มไทยอันนั้นแหม
เออมือที่ไปก่อนน่ะเออ
หลายเดือนและล่ะ บ่เป็นเดือนและล่ะมื้อนั้นแหมที่ว่าน้องถอดรองเท้าส้นสูงนั่งกับพื้นถ่ายรูปกับแฟนคลับตอนเต้ยลาเห็นครูลงเพิ่นลงมาเฮาเบิ่งอยู่เป็นภาพที่น่ารักอีหลี
อ๋อ เออเออ บอ เออ เออ
อืม
ติดตามตั้งแต่แรกเลยเห็นไหมล่ะโอ้โหคนคอมเมนต์เยอะมากน่ารักอีหลาน่ารักตลอดดีใจกับพ่อโจคักได้ลูกสาวคนเก่งขอให้ดังๆปังๆน่าปลื้มใจแทนเนาะพี่สาวอยู่ข้างๆน้องลุกขึ้นยังคอยประคองดูน่ารักอ๋ออันนี้
ครับ อืม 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 พี่บิวจิตอืม
โมเมนต์ ที่ออกรายการพร้อมกับพี่บิวจีต
อืม
น่ารักอีหลีว่ะ อันนี้เพิ่น
เป็นร้องเพลงเพิ่นนั่นล่ะ
เออ
หอบฝันมาหลังฮ้าน
เออเออเออออกรายการแบบรั่วๆอีหลีพี่น้องนี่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 
อืม
นี่ CR โหนกระแสค่ะล่าสุด
ครับ อ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ก็คือเป็นข่าวสารที่เฮาสองคนเนี่ยนำมาเว้าสู่ FC แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับก็คือข่าวสารเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ใช่
ที่น้องได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ระดับประเทศให้เฮาได้ตะลึงให้เฮาได้ตื่นตาตื่นใจอีกแล้วเนาะ
อืม แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอิงอีกครั้งที่มีคนติดตามแล้วก็ให้ความรักแล้วก็เอ็นดูขนาดนี้แหม่โอ้โหสุดยอดอีหลีค่ะ
อืม ครับ อืม อีหลีครับ เก่งอีหลีไม่มีอะไรที่น้องอุ๋งอิ๋งทำไม่ได้เนาะเฮาสองคนก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับสู้ต่อไปให้น้องถึงเขาเอิ้นว่า
เก่งเก่ง แม่
ประสบความสำเร็จถึงฝันของน้องเร็วๆบ่ฮู้ว่าน้องฝันไว้แค่ใดแต่ขอให้น้องไปถึงฝันเร็วๆขอให้น้องโด่งดังระดับประเทศยิ่งกว่านี้ขอให้แฟนคลับ
แมน ใช่ อืม
มีคนรักน้องเยอะขึ้นกว่านี้แล้วก็โด่งดังไปถึงต่างประเทศเลยอ่ะเนาะสาวกูไป
มาก ใช่ อ่าโอเค
มื้อนี้ เฮาสิขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ